นี่ถ้ามีเครื่องเป่านี่หลุดเลยนะ
ช่างบ้านกูนี่เอง เฮ้ย
เฮ้ย
ตัง อธิ เทยะมะโร
มันจะจนเกินที่ใจจะทน
อ๋อจงไม่เห็นกู จงไม่เห็นกู จงไม่เห็นกู
หนาไม่สัตว์
ไม่เห็นกู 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 ยังไงก็ไม่เห็นกูไม่เห็นกู ไม่เห็นกู โอ้ไม่เห็นกู โอ้ไม่เห็นกู ไม่เห็นกู ไม่เห็น
มันคงเป็นเวรกรรมที่ทำให้ฉันได้เจอกับเธอ
กู
มึงเป็นไรแย้ม
ไม่เห็นกู
ฮะมึงเป็นไรมึงเป็นไรแย้มวันเนี้ย
ไม่เห็นกู
มึงเป็นอะไร
ไม่เห็นกูคุยกับใครอ่ะอ้าวเห็นเหรอ
มึงว่าอะไรนะกูเราไม่เห็นมึง
ใช่ที่นั่นอ่ะนั่นอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้ที่มึงออกไปหน้าบ้านนะมึงพรางตัวไม่ให้กูเห็น
ใช่เนี่ยมีคาถาไม่เห็น
<laughs> มีลมมีลม
เอาเห็นด้วยเหรอ
เห็นกันหมด
มีมีล้ม
เอาไอ้กูสายแอบ
มีล้มอ่ะ
ไปเรียนมาจากนายเลยนะ
อ๋อเมื่อกี้นี่มึงมึงวิชาวิชาทยายุทธไอ้เหี้ย
อาจารย์นาย ข้าได้ข่าวมาว่าไอ้ลูกศิษย์สองคนที่ข้าส่งมันมาน่ะที่มาสมัยมันมาสะเดาะกุญแจตั้งแต่ อี พี ที่แล้วนู่นน่ะ
มา
ไอ้คนแรกนี่ทำยังไงนะเอาแม่เหล็กมาใช่ไหมข้าสอนมันมามันเรียนไม่จบมันกระโดดชั้นเรียนออกมาไอ้คนที่สองนี่ทำยังไงนะไปซื้อกุญแจ
สะ
กุญแจผี
ผี
สะ
จากเมืองจากเมืองจีนมามันไม่ได้ครึ่งของข้าหรอก
เนี่ย
วันนี้ข้าต้องมาลงมือด้วยตัวเอง
นี่กูตามหามานานแล้วอ๋อมึงนี่เองอาจารย์มัน
ใช่ ใช่
โอ้ยวิทยายุทธมึงคงขังหน้าดูเว้ย
ถูกต้องถูกต้อง
แต่เมื่อกี้เนี่ยกูเห็นแล้วนะ
ยังไง
ที่มึงล้มอ่ะ
ฮะ
วันนี้จะทำอะไรคะคุณอาจารย์
สะเดาะกุญแจเหมือนเดิม
อีกแล้วเหรอ กุญแจนี่ซื้อมานี่ใช้ได้หลาย
กูเห็น
อี พีกัน
กูกูเห็นลูก
ยังไงก็
เห็นลูกน้องมึงสองคนที่มางวดที่แล้วออกมานี่
มันทุเรศทุรัง
นะ
เออ
อ๋อวันนี้มึงจะมาแก้หน้ามันว่างั้นเถอะ
จะต้องแก้หน้าไอ้สองคนนั้นให้ได้
กูว่ามึงต้องแก้ผ้าเปล่าวะเนี่ยวันเนี้ย
ว่างไหม เฮ้ยไม่ต้องแก้ผ้าหรอก
ฮะ
ทำได้ว่างไหมไปเอากุญแจมาเดี๋ยวจะสะเดาะให้ดูวันนี้
ก็ไม่พ้นกูอีกนั่นแหละ
ไปเอามาหน่อยแล้วลูกศิษย์เอ้ยวันนี้ครับทุกคนเราจะใช้อะไรสะเดาะกุญแจเดี๋ยวเรามาติดตามกันเลย
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ BO YOSHI Channel นะคะเข้ามาแล้วนะคะกลับมาแล้วกับช่วงรู้ทันโจรภาคสามนะคะโอ้โหไม่น่าเชื่อว่ารายการนี้มันจะมีถึง อี พี สาม
ไม่รู้ก็จะส่งเฮียอะไรมา
มันน่าจะตายไปตั้งแต่ อี พี แรกแล้ว
ส่งเฮียไม่ให้ดังหนากูต้องไปสรรหาของมาเล่น
ยังไง
วิธีง่ายๆมีอุปกรณ์ไม่เยอะไม่ได้สองหนังนั่นหรอก
อุปกรณ์ไม่เยอะ
ถูกต้อง
แล้วมันจะสะเดาะได้ไงไอ้ขนาดไอ้สองคนนั้นนี่ลงทุนต้องเยอะ
ก็มันไม่เรียนหนังสือ
อาจารย์มาเองใช่ไหม
อาจารย์เลยต้องออกโรงแทนนี่มาแล้ว
แสดงว่าวันนี้
นี่ระดับระดับอาจารย์นะไม่ต้องตัวใหญ่หรอกตัวเล็กก็พอ
เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะจะดอกก่อนดอกเล็กๆแค่นี้ให้ดู
เอาแค่ดอกเล็กอะ
อ้าวไอ้เหี้ยเอาเล็กก่อนถ้าใหญ่มาไม่ได้แน่นอนนี่ถ้ามีเครื่องเป่านี่หลุดเลยนะ
อาจารย์อยู่นี่เอง เฮ้ย
เฮ้ย
อาจารย์
ไม่อยากจะคุยเยอะ ไม่เชื่อด้วยคิง
เฮ้ย
เป็นยังไง เป็นยังไง
อาจารย์เขาออกเขาออกฤทธิ์ให้ดูแล้ว
ไม่เชื่อใช่ไหมเดี๋ยว
นี่นี่นี่ทำทำใกล้ๆพ่อดิให้ดู
เดี๋ยวข้ากดให้ดูเห็นกับมือนี่เห็นไหมเข้าไปแล้ว
พ่อดูเขาสะเดาะสะเดาะกุญแจได้
สุดท้ายคงเข้าใจ และฉันนั้นจะยอม
อย่าให้กูรู้นะว่าใครทำกู
นี่ง่ายๆมีอุปกรณ์แค่สองอย่าง
สองอย่าง
ใช่แล้วนี่
อะไรอ่ะ
เห็นนี่ไหมนี่คือมีดโกน
มีดโกน
ใช่แล้ว
โกนหนวดอ่ะ
ถูกต้อง
เอามาทำอะไรอ่ะ
เอามาตัดกุญแจไง
เฮ้ย
<laughs>
พ่อ ตัดกุญแจด้วยมีดโกน
ใช่แล้ว
กรรมของกูกรรมของกูกรรมของกู
มีดโกนใบแรกดูสิว่าจะสามารถตัดกุญแจได้ไหมยังไงครับ
กูกูกูว่ากุญแจมันจะไม่เข้านะมันจะเข้านิ้วมึง
มัน
นะ
<laughs> ไม่ต้องห่วงเรามีครีมเราใช้ครีมจับแล้วเราก็ถู
ทำยังไงอะ ความเป็นไปได้ไอ้สองคนนั้นมันดูดีกว่าอาจารย์อีกอะ
เดี๋ยวดูของ
มองแล้วท่าทางอาจารย์นี่มันต้องกว่านะ
<laughs> อะไรที่เป็นไปไม่ได้อาจารย์ทำเป็นไปได้เสมอ
เออ
เด็กนี่จารย์ปั้นเป็นตัวตัวมาแล้ว
ใช่ใช่
<laughs> นี่คมมากๆเลยนะอาจารย์จะบอกให้
ท่าทางมันน่าทึ่งเลยฮะ
ด้วยความปลอดภัย ครีมจับมันเข้าไป นี่
โอเค
นี่จับไว้อย่างงี้ จับไว้อย่างงี้
จับไปแล้วแล้วทำไง
นี่
ทำยังไง
ถูมันเข้าไป นี่ดูนะอีหนู
เฮ้ย
ตรงนี้
เฮ้ยยิ้มไปไปได้ไงวะนะ
เฉือนเลยเหรอ
ใช่แล้ว
เฮ้ย
อุ้ยเข้าวะเฮ้ย
เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะ
เฮ้ยเข้าวะเฮ้ย
เออว่ะ
เฮ้ยเหลือเชื่อว่ะ โอ้ยยิ้ม
เฮ้ย
เฮ้ยไปครึ่งแล้วนะ
เฮ้ย
เหรอ
อืม
ไหนดูดิไหนดูดิ
โอ้
นี่ไงเป็นรอยแล้วเห็นไหม
เฮ้ยมันเป็นรอยแล้วอะ
อีหนู
ฮะฮะ
อย่าลอกเลียนแบบนะอีหนูนะ
เฮ้ยนิดเดียวยิ้มอีกนิดเดียว นิดเดียว
อ้าวเป็นไรอะ
เริ่มไม่ถนัดแล้วอาจารย์ต้องบริกรรมคาถาไปเรื่อยๆระหว่างนี้
โอ้ยิ้มยิ้มยิ้มเหลือนิดเดียว เหลือนิดเดียวเนี่ย
ไหน
ไง
ดู
อีกนิดเดียว
นี่เห็นไหม
อีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวอะพ่อ
ใช่
ยังเหลือเต็มอยู่เลย
อย่างนี้เดี๋ยวโดนส้นตีนพ่อกูเนี่ยไอ้หนูมาแล้วไอ้หนู ไอ้หนู ไอ้หนู
อย่าเพิ่งท้อ นะ อย่าเพิ่งท้อ
ไอ้หนูดูใกล้ๆนะอันนี้มีดใช่ไหมไอ้หนูไอ้หนูดูร่องมาไอ้หนูดูร่องนะ ไอ้หนูเห็นไหมมันเข้าไปถึงไหนแล้วเนี่ย
เออแต่มันเข้าอ่ะ
มันเข้าเห็นไหม
ขาหรือเปล่า
อาจารย์ต้องบริกรรมคาถาตลอด
แต่ก็ต้องเป็นวันแหละ
เดี๋ยวดูดิเดี๋ยวดิทำอะไรอะเฮ้ย ใช้เลื่อยเหรอ
ช่วยสิ
ใช้เลื่อยเหรอ
สบาย
เฮ้ยชี้ชี้หน่อยนี่
ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยขนาดหลานมันยังเฝ้าไอ้ของมันเลยไอ้สัตว์นี่มึงนี่มันขี้โกงมึง
จะขาดแล้ว
มึงมึง เมื่อกี้แหวนมึงถือเรื่อย
มีด
ไอ้ไอ้เหี้ย
พ่อนี่สายตานี่พ่อเพิ่งตื่นขี้ตามันเปิดตา
ไอ้เหี้ยมึงโกงกูกับหลานมันมาบอกกับหลานมันมาบอก
ถึงอายบ่พร้อมแต่ใจยังพอยอมแพ้
ไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะ
แป๊บเดียวจะขาดแล้วเนี่ย
ไหนดูดิ
นี่ไง
นั่งดูมันก็กูหลับแล้วแม่งยังขี้โกงไอ้สัตว์มึงนี่มันสุดยอด
ตัวพอเหอะวะ
ยัง
เขาขี้เกียจถือกล้องแล้วเขาเมื่อย
เข้าแล้วเนี่ย
แม่งหน้าด้านจริงๆเลย
เนี่ยจะสุดแล้วเนี่ยในคลิปต้องทำได้เลย
เดี๋ยวถ้าพ่อหลับอีกมันก็แอบออกไปเรื่อยอีกอะ
มึงไม่ มึงไม่อายอ่ะลูกมึงอ่ะ
อืม
ขนาดชี้มันจะมาบอกก่อน ตักขาดแต่มันต้องใช้เวลาเป็นวันน่ะยิ้มเอ้ย
เออพอเหอะตัว
มึงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไอ้ขี้โกงอ่ะอ่ะ
ถ้าใช้เลื่อยยังไงมันก็ขาดไม่ต้องแล้วพอเหอะ
พ่อไม่รู้
อาจารย์
พ่อไม่รู้
มึงกลับบ้านไปเลยปะ
เอาโยชิเอาให้เอาให้กูกลับบ้านแล้วพ่อชี้บอกไหนอะ กลับไปนู่นเลยเหรอครับลูกครับ
กลับบ้าน กลับไปนอน กลับบ้านแล้ว
โอเค
Run.
เออไป
แล้วกินยา
ไป ถามว่าทำได้ไหมสำหรับเอามีดโกน
อ่ะ
มาตัดกุญแจ
อ่ะ
สามารถทำได้จริงๆแล้วทำได้
ได้แต่มันต้องใช้เวลาเป็นวันใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
แต่ว่าใช้เวลาแบบนานแบบนานเลยนานเลยแหละ
ไหนไหนขอดูลูกกุญแจหน่อย
นั่งรอเขาหลับแล้วมันยังไม่ได้ไม่ขาดเลย
นี่ นี่เห็นไหม
นี่นะทุกคน
อืม
นี่เห็นไหมไอ้เนี่ยมันเป็นแบบร่องแล้วอะ
ใช่
อืม
จริงๆอ่ะเป็นร่องเล็กร่องเล็ก แต่ว่าใช้เลื่อยมันก็เลยเปิดทางเป็นร่องใหญ่แล้ว
เขาเลยบอกว่าน้ำหยดลงหินทุกวันหินยังก่อน
ใช่อ่า อี พี นี้ครับทุกคน กับ
โอเค
ไวรัลใน TikTok นะครับใช้เรียกว่า
ใบมีโกน
มีดโกนอ่าตัดกุญแจ
เออ
ถ้าในทางปฏิบัติหรือทางทฤษฎีก็สามารถทำได้แต่ต้องใช้ระยะเวลาในการทำจำนวนมาก
เออไม่น่าเชื่อเนาะ ใช่ ทีๆบ่อยๆ
ใช่ทางที่ดีแล้วก็ไปไปปั๊มกุญแจมาแล้วกันถ้ากุญแจหายกุญแจหล่น
นานๆอย่าไปทำเลย เออง่าย เออ
กุญแจพัง
เปิดไม่ได้ไปไปปั๊ม
ขันไม่ออกไปไปซื้อใหม่รู้ทันโจร
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะรู้ทันโจรก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะใครมีไอเดียอะไรเจ๋งๆก็ส่งมาให้เราอีกนะเราจะดำเนินการถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดูด้วยความสนุกสนานอีก
จ้ะ จ้ะ อะไรก็ได้ที่แกะกุญแจเดี๋ยวเราจะหามาทำให้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เจอกันใหม่ อี พี หน้าจวกเลยครับ
<laughs> สวัสดีค่ะฝากด้วยนะคะกับน้ำพริกรสแซ่บสองแสบแม่โบนะคะแล้วก็ Cleo Fiber นะคะแล้วก็พี่ชาติเคซี่คานะคะลิงก์อยู่ด้านล่างนี้แล้ววันนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเอาโยชิ
ตลก โยชิ
บ๊ายบายสวัสดีครับด้วยลูก
บายสวัสดีครับ ชิชิ
สวัสดีครับ
<laughs>